สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องน้องไอเดีย วันนี้มาเล่นเกม freefire กับน้องพอดี ไปโหมดสองคนโหมดคู่ละกัน โหมดทั่วไป มาดูกันว่าจะได้ที่หนึ่งหรือเปล่า อย่าลืมกดไลค์กดติดตามนะครับไปทุกคนพร้อมแล้ว เริ่ม พอดีแบกด้วยนะ ตึงๆจะชนะหรือเปล่า ชนะ มาครับไปชมกันเลยในเกม จะได้ที่หนึ่งหรือเปล่า
สู้สมรภูมิเอาตัวรอด สู้อย่างมีสไตล์
โดดไหนดีครับ วันนี้โดดไหนดีอะ อ่ะโดดแถวๆนี้แล้วกัน โดดเลย เล่นในมือถือนะครับโอ้โหเล่นยาก เราจะไปไหนดีเมืองนี้เนี่ย เมืองนี้แหละ มีคนปะ มีอยู่ซ้ายมือ อุ้ยหลุด นู่นน่ะพอดียิงเลย ล่วงหนึ่ง ไปหาฟาร์มของกันดีกว่า ฟูบ
เยี่ยมเลย
ไปกันดีกว่า ชึบ ไป เราพร้อมแล้ว ขับรถกันไหม ไปหาคน ไป อุ้ยมีสองด้วยอะไม่เอา ไป ไป ขี่รถเล่นกันดีกว่า มึน ว้ามีสกินรถด้วย เป็นไง ตึงตึงตะลึงตึงโป๊ะ อุ้ยเหาะ เว้ยชนทำไมอ่ะ มีคนอยู่หลังดิไป รับเลย เราจอมรัดอยู่แล้ว เป็นไง มีตีนเหรอ เมื่อกี้เห็นแวบๆมีของอะไรบ้าง โอ้ย ดีมีคน มีมี นี่ครับมาเล่น เอ เค นะครับวันนี้ เอ เค ของโปรด ชอบเล่นจัด ใช่ไหม ซื้อสโคปสี่ก่อน มีไหม โอเค ไป ไปกันดีกว่า ขับรถกันดีกว่า เคลียร์กระเป๋าก่อน ไป ขับรถกันดีกว่าเราอะ ไป อุ้ย มีคน ไป ลงดีกว่า เข้าเมืองนี่เลย ไม่ถึงครับ ขึ้นยังไงครับข้างบน
Hitless mission accepted.
ไปวันนี้ไป ไปมีซุ่มมีแซบ เราล่าเลย ขี้เกียจหา อยู่ไหน เอ้าตายไปแล้ว ตาล่าตาย ซื้อเพื่อนตังเฉย นี่ไง ขับรถมาซ้ำ นี่ตัวตาล่าอยู่ตรงนี้พอดี ไป อยู่ตรงไหนเนี่ย มีคนขับรถอยู่ตรงไหนพอดี วิ เจอลาด มาปั๊มก่อน สวย
ขอบคุณนะ
ไป ไปขับรถไปหาตัวนู้นเลย อุ้ยโดนแก้ว โอ้โห ตายมาคนเดียว แม่ทำเป็นแอ๊ก โชว์ไข่อีก <laughs> โอ้โหไม่ได้ที่หนึ่งครับน้องๆ เราไม่ตึงอะเราไม่เก่งอะใครจะมาแบกเราอะ วันนี้ก็ขอ เล่นแค่นี้นะครับ พาน้องพอดีไม่ได้ที่หนึ่ง ลืมกดไลค์กดแชร์กันล่ะ วันนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย